เงินทองไปเที่ยวเดี๋ยวงวดนี้กลับนะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
นะกินข้าวฝากไว้ก่อนงวดนี้กลับแน่นอน นะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ที่อยู่ภายในประเทศหรือนอกประเทศนะงวดงวดนี้ งวดงวดนี้ตัวตัวเลข ตัวเลขที่ตาเล้งคำนวณนะ นะ
อืม
สองสามเก้าตำราส่วนตัว คำนวณงวดต่องวด แล้วก็จับคู่นะ ในในในใจคิดว่าตัวเดียวหมายเลขเก้า และเก้าเก้ากับหกระวังให้ดีนะ ยอกระดก เก้ากับหกตัวเดียวกัน แล้วจับคู่กันเนี่ยที่เห็นอยู่นะ
ครับ
ที่มองเห็นนะ
ประมาณ
หกสองหกเก้าหกสาม แล้วก็เก้าหกเก้าเจ็ด
ครับ
เก้าสาม เก้าสองคงไม่มานะ
อืม
<laughs> แต่ถ้ามาก็มาหมดนะ
ครับ ครับ เพราะว่า
อ่ามันออกไปออกไปงวดที่แล้วนะ
อ่าลุงให้ไว้ ครับ
ฟันศูนย์ฟันธงศูนย์
ครับ งวดที่แล้วลุงฟันศูนย์
นะ มันมันมาศูนย์อย่างเดียวตัวจับคู่ไม่เข้า
ครับ
นะมันก็มีการผิดพลาดกันบ้าง
ครับ
ของธรรมดาเงินทองไปเที่ยวเดี๋ยวงวดนี้กลับนะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
นะอ่ากินข้าวฝากไว้ก่อนงวดนี้กลับแน่นอน นะ เออ
อืม
แล้วก็หนังสือยอดมหาลอยแล้วก็วางเลขดูเนี่ย นะวางเลขรางวัลที่หนึ่งอ่าให้ดูยอดมหาลอย แล้วก็เนี่ยอาจารย์ศักดิ์สิริ เนี่ยในสองหน้าเนี่ย ดูเอาแล้วกัน
อ๋อ
เทียบเทียบตำราส่วนตัว
ครับ อืม โอเค
สมมาตรปรารถนา เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทั้งประเทศไทยคิดสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมมาตรปรารถนาตลอดปีหกห้า
ครับ
โชคดีนะสวัสดีครับขอแม่ตะเคียนไว้
ครับสาธุครับลุง
นะใช่ไหม
ครับ
อ่า หมายเลขข้างท้ายแปดหกนะมันก็เล่นได้เพราะเก้ากับหกตัวเดียวกันยอกระดกตัวเดียวกันนะอ่าอ่าแล้วก็ขอให้โชคดีโชคดีสมมาตรปรารถนาก็นะดูเลขเอาแล้วกันนะนะขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองเด้งแล้วนะ
ครับ
รางวัลใหญ่ได้เลขท้ายต่างหากด้วยโชคดีทั้งประเทศไทย ตามท่านหน่อยหลวงหลวงหลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน พุทธาภิเษกไว้ตั้งแต่ปีห้าสิบสี่ไม่เคยเข้าคกไม่มีคกเข้าไปเข้ารางวัลที่คุณคุณนะโชคดี ตรงตรงหกตัว รางวัลที่หนึ่ง